สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะแม่นเวอร์นะ เดี๋ยววันนี้ถึงคิวของชาววันอังคารนะ คลิปนี้สำหรับชาววันอังคารนะคะ เราจะมาดูดวงกันว่า การงานการเงินความรัก อุปสรรคเสริมดวงของชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรในครึ่งเดือนแรกของมีนาคม อย่าลืมนะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะ ตอนนี้อาจารย์มีทั้งช่องทางบ้านฟ้าบ้านแดงแล้วต่อต่อนี่แหละค่ะนะคะ อย่าลืมกดให้กำลังใจกันนิดนึงนะคะ อ่ะมาเลยดูดวงกันนะคะ สำหรับชาววันอังคารนะคะ การงานการเงินความรักเป็นอย่างไร โอ้การงานตอนเนี้ยของชาววันอังคารเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่นะ เพราะมันเหมือนกับคุณน่ะมีงานอะไรไม่รู้ฟลุกๆเข้ามาแต่งานเนี้ยก็ไม่ใช่งานง่ายด้วยนะ เป็นงานที่แบบจังหวะหรือบังเอิญเนี่ย เหมือนเอ่อมีคนโยนงานมาให้หรืออาจจะมีใครแนะนำเข้ามาแบบฟลุกๆนะคะ หรือเป็นงานที่คุณน่ะเคยคิดว่าน่าจะได้แล้วแบบเออเรามองข้ามไปละ เพราะว่ามันผ่านเวลามาละ จังหวะมันกลับมาค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้กำลังใจชาววันอังคารเดินหน้างานเลยนะ แต่อย่างที่อาจารย์บอกงานนี้ไม่ง่ายค่ะ แต่อย่าลืมนะคุณดูนะคะ ตามไพ่เนี่ยด้วยร่างกายที่แข็งแรงแปลว่าอะไร คุณภาพ skill ฝีมือของคุณอะไปถึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลุยเลยค่ะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้เนาะ การเงินช่วงนี้ถือว่าโอเคนะคะ การเงินดีขึ้นนะ เพียงแต่ว่าการจะจับจ่ายใช้อะไรเนี่ยคิดนิดหนึ่งนะ แต่ถามว่ายังดีไหม ยังไพ่ยังดูดีอยู่นะคะ เพราะว่าจะอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับตอนนี้เทวดาคุ้มครองการเงินของคุณนะ ให้การเงินดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นใครที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมาได้เนี่ย อย่าลืมรีบแบ่งเงินน่ะไปทำบุญโดยทันทีนะคะนิดหน่อยไม่ต้องไอ้นี่นะว่าแบบต้องเป็นเงินเยอะๆอะไรเงี้ย อย่างที่อาจารย์บอกในหลายๆคลิป ทำตามกำลังศรัทธา ทำบุญตามกำลังทรัพย์ที่เราทำไหวนะคะ ช่วงนี้ความรักเป็นยังไง ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยถ้าใครข้าวใหม่ปลามันเนี่ยเรียกว่าหลงกันน่าดูนะ แบบว่าเป็นช่วงฮันนีมูนว่าง่ายๆนะ เออค่อนข้างตัวติดกันเลยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะ ชาววันอังคารอย่างที่อาจารย์บอก คุณได้รับงานอะไรมาเข้ามาใหม่เนี่ย กรุณาแบ่งทั้งเวลาให้ความรักแฟนและแบ่งการสัดส่วนการจัดระบบระเบียบการเงินด้วยนะนะ แต่ถามว่าช่วงเนี้ยถามว่าแฟนติดไหมติด แล้วคุณติดแฟนไหมติดนะคะ ชาววันอังคารนะ ก็จัดระเบียบนิดนึง ทีนี้ เอ่อ อุปสรรคคืออะไร ใครที่ห่างเหินการทำบุญการเข้าวัดนะ อาจารย์อยากจะบอกว่า ไปทำสักหน่อยก็ดีนะคะ เพื่อให้หลายๆอย่างมันราบรื่นขึ้นนะคะ ถ้าไปถวายผ้าบังสุกุลได้ด้วยยิ่งดี แต่ใครที่บอกว่าไม่มีเวลาไปเลยนะ เดี๋ยวนี้การร่วมบุญออนไลน์ก็ง่ายค่ะ เพียงแต่เราอาจจะต้องดูนิดนึงนะว่าเราร่วมบุญกับใคร หรือถ้ามีเพื่อนพี่น้องหรือคนในครอบครัวหรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะ มาชวนให้ทำบุญสามารถทำบุญได้ และอาจารย์อยากจะแนะนำว่าหลังจากทำบุญเสร็จช่วยอุทิศบุญให้กับ เอ่อ บรรพบุรุษหรือ ใครที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ย ให้อุทิศบุญไปให้พวกเขาด้วยนะคะ เนี่ยเสริมดวงนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนกับมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จริงๆอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะ เออ แล้วถือว่าดีไหมดี ใคร ใครมองไพ่ไพ่ชุดนี้อาจจะดูน่ากลัวนิดนึง แต่ความหมายไม่ได้น่ากลัวนะคะ อาจารย์มองว่าดีค่ะ เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ใครทำบุญแล้วอุทิศให้กับ บรรพบุรุษเรานะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วว่าการที่เราทำบุญให้กับบรรพบุรุษเรา เขาก็จะมีกำลัง เอ่อกำลังบุญ แล้วเขาก็จะกลับมาช่วยเราไม่ต่างกับเทวดาที่ประจำตัวเราเลยนะ เพราะฉะนั้นพอเราทำให้กับบรรพบุรุษเราหรือญาติเราที่เสียชีวิตไปก็ก็แล้วแต่นะคะ สามารถส่งบุญนี้ให้กับเทวดาที่คุ้มครองเราด้วยนะคะ เอออาจารย์มองว่าไพ่ของชาววันอังคารนี้ไม่ขี้เหร่นะ ถือว่าดีนะ อยากจะบอกว่าทำคลิปมา สองสาม อันแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเดือนมีนาคมเนี่ยสำหรับผู้ที่เกิดในแต่ละวันเนี่ยดูดีขึ้นนะ แต่เดี๋ยวรอดูในคลิปต่อไปค่ะว่าเป็นอย่างไร ก็ขอให้ชาววันอังคารเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ